สวัสดีค่ะทุกๆท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กอยู่ที่ดินบ้านสวนคลอง สิบสี่ องครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ แปลงที่ตุ๊กยืนอยู่นี้นะคะ คือแปลง A ห้า นะคะ หันหน้าทิศ ตะวันออกค่ะ แปลงนี้เนื้อที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด ตารางวาค่ะ ราคาตารางวาละ เจ็ดพัน บาทนะคะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขนะคะ กรณีซื้อสดนะคะ รอโฉนด หก เดือนนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ กรณีผ่อนนะคะ แปลงนี้จองพร้อมทำสัญญา ห้าหมื่น บาทค่ะ เข้าใช้ประโยชน์ได้ทันทีนะคะ ไม่ว่าจะมาขุดบ่อเลี้ยงปลาถมดินล้อมรั้วนะคะ หรือจะปลูกต้นไม้นะคะ แต่ว่าถ้าจะปลูกสิ่งปลูกสร้างถาวรนะคะ ต้องรอให้ผ่อนหมดก่อนนะคะ แปลงนี้เลยค่ะ แปลงนี้ติดถนนสองด้านนะคะ ถนน ข้างหน้าตรงวงเวียนนี้กว้างประมาณ สิบสองถึงยี่สิบ เมตรนะคะ ส่วนด้านในกว้าง แปด เมตรนะคะ แปลงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่มีน้ำผ่านหน้าแปลงนะคะ และเดี๋ยวจะมีไฟฟ้าน้ำประปาผ่านหน้าแปลงด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นท่านใดชื่นชอบที่ดินแปลง A ห้า นี้นะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณค่ะ